อย่าให้คำว่ามันต้องดีที่สุด มาเหนี่ยวรั้ง ไม่ให้เราลงมือทำ ไม่ให้เรากล้าตัดสินใจเลือกค่ะ เพราะว่าคำว่าดีที่สุดบางทีมันดีแค่ช่วงเวลาหนึ่ง มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องดีตลอดไป เพราะคำว่าดีที่สุด มันก็เหมือนเรื่องราวทุกเรื่องที่เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ นั่นคือทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอค่ะ หากวันนี้เราปรับที่จิต เราปรับที่ใจไม่ยึดติดว่าจะต้องดีที่สุดดีแบบทุกกระเบียดนิ้ว ณ เรื่องนั้น ณ วันนั้น ณ เวลานั้นต้องเอาแบบ ให้ดีมากๆดีที่สุดไปตลอด เราก็ไม่เบาค่ะ เราก็ไม่มีความสุข เราก็จะหนัก หนักที่ใจ หนักที่จิต ขอเพียงแค่กล้าตัดสินใจเลือก สิ่งนี้แหละ ฉันอยากทำ และสิ่งนั้นมันดีกับหัวใจตนเอง ไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้าย มิหนำซ้ำยังเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เป็นสิ่งที่เรารักที่จะทำ จงเลือกและกล้าตัดสินใจทำ แน่วแน่หนักแน่นกับสิ่งนั้น ลงมือทำด้วยหัวใจที่ดี อย่าเอาตัวแปรอื่นที่ว่าต้องดีที่สุด ต้องรวยที่สุด ต้อง work ที่สุด ต้องได้รับการยอมรับตอบรับ มีชื่อเสียงที่สุด ไม่ต้องค่ะ แค่ขอเวลานั้น เรื่องนั้น สิ่งนั้นคุณได้ทำ และขณะทำคุณมีความสุขเราไม่รู้จริงๆ ว่าเรื่องไหนมันจะเป็นยังไง มันจะดีที่สุดจริงหรือเปล่า มันจะตอบโจทย์จริงหรือเปล่า จนกว่าคุณจะได้สัมผัสเรื่องนั้นจริงๆ อย่ากลัวไปก่อน อย่าคิดไปเอง ความกลัวความคิดไปเอง ความไม่กล้าตัดสินใจเลือกความลังเลใจเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวแปรสำคัญที่จะฉุดรั้งตัวเรา สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิต ผู้คนความสัมพันธ์เข้ามาในชีวิต รู้ว่าดี ใจก็บอกว่าใช่ แต่ก็อีกใจหนึ่งก็ลังเล ไม่กล้า ไม่รู้จะดีจริงไหม คิดไปก่อนคิดไปเองทั้งนั้น ไม่มีใครรู้อนาคตข้างหน้าจริงๆหรอก 1 วัน 1 อาทิตย์ 1 เดือน ต่อให้เป็นชะตากำหนด แต่สิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้จริงแบบจริงเลยอะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ด้วยพลังงานของเราที่พร้อม พลังงานเราเป็นแบบไหน ตลอดเวลาอย่างเสถียร เราจะได้รับสิ่งนั้นแบบนั้น แล้วเมื่อเราค่ะมีพลังงานที่ดีเสถียร มีหัวใจหัวจิต มีหัวใจแล้วก็จิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง ต่อให้เราเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหาในเส้นทางที่เราเลือก เราก็จะมองว่าเป็นของขวัญ เพราะเราจะรู้ว่าทำไมเราถึงต้องเจอเรื่องนี้ อ๋อเพราะเรื่องนี้ทำให้เราเติบโตอ๋อเพราะเรื่องนี้ทำให้เรา upskill เพิ่มทักษะขึ้นอ๋อเพราะเรื่องนี้ มันจะได้ทำให้เราเข้าใจตนเองแล้วเข้าใจคนอื่นอ๋อจะได้ดูจิตใจตัวเองได้ว่าใจตัวเองจิตตัวเองได้ขัดเกลาถึงไหนแล้วเจอปัญหาปุ๊บท้อเลยเปล่าเจอปัญหาปุ๊บกล่นด่าเลยหรือเปล่า ด้อยค่าตนเองว่าผู้อื่นหรือเปล่า นั่นต่างหากล่ะคะเมื่อจิตใจเรามีพละกำลังที่ดีมีพลังงานที่ดีอย่างเสถียร ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็เสถียรแต่อย่าให้ค่ะเวลามันหมดไปโดยเปล่าประโยชน์โดยที่เรากลัวไม่กล้าเลือกไม่กล้าตัดสินใจต้องดีที่สุดซิต้องโอเคที่สุดซิถึงจะทำแล้วใครมันจะไปรู้ล่ะคะ ว่าทางไหนมันดีที่สุดจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะ ไม่ว่าจะเจอความเจ็บปวดมากี่ครั้งก็ตามค่ะคุณ หากคุณเอาไปยึดติดเอาไป คิดว่าคนใหม่คนปัจจุบันคนที่คุณเจอคนเนี้ยจะต้องเป็นแบบอดีตอันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณไม่ให้ความยุติธรรมมันไม่แฟร์ทั้งตัวคุณเองแทนที่จะได้รับสิ่งดีๆความสัมพันธ์ความรักที่ดีไม่แฟร์กับคนคนนั้นที่อยู่ณปัจจุบันหรือกำลังเข้ามาหรืออยู่ในชีวิตคุณคนนี้หรือจะเป็นการงานการเงินค่ะไม่กล้าตัดสินใจเลือกสักทีมันยิ่งทำให้ชะลอเวลาในการลงมือทำ อย่างเต็มที่ในเรื่องนั้นๆก็เลยเป็นคาด1คาด2คาด3คาดไปเรื่อย แล้วหากคุณมีพลังงานดีๆที่เสถียรจริงๆคุณจะใช้เวลาเป็นคุณจะรู้จักการรอคุณจะรู้ว่ามันก็ต้องใช้เวลาคุณจะมีฟีลที่รู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นขอแค่ฉันทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดด้วยหัวใจที่ดีด้วยความเบาสบายอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดณวันหนึ่งถ้าคุณรู้สึกแบบนี้แสดงว่าพลังงานของคุณดีเสถียรความสุขของคุณดีเสถียรค่ะ ค่อยๆฝึกกันไปนะคะทุกท่านทำได้แค่เราไม่ชินหากใครมีปัญหาแบบนี้และอยากทำตนเองปรับพลังงานทัศนคติของตนเองและฝึกจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่ง ก็ทักมาหาโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ได้ค่ะยินดีดูแลคุณตลอดชีวิตจนกว่าคุณจะเบื่อ